สวัสดีจ้า นี่คืออีกสาเหตุที่กลับบ้านไวหลังจากไปเที่ยวแล้วทำไมต้องรีบกลับนะคะ เพราะว่ามันเป็นเอกสารเกี่ยวกับการเอาเงินของแม่น้อยนะคะ สวัสดิการ สวัสดิการของแม่ไหย่น้อย พอดีแม่น้อยเรียน ช่วงเมื่อกี้นี่แม่น้อยเรียนเนาะก็กินเงินเรียนบัดนี้ มาเปลี่ยนกินเงินคนตกงาน ส่งเอกสารไปครบหมดแล้วบัดกรมแรงงานผัดว่าขาด ทางหน่วยงานของเงินคนตกงานก็เลยทวงเอกสารมาพ่อใหญ่ก็เลยเฮ็ดให้ใหม่กรอกใหม่ก็เลยสิเอาไปส่งนะคะรอพ่อใหญ่แต่งตัวก่อน แต่ว่าแม่น้อยสิเอาขยะลงไปทิ้งก่อนค่ะ แล้วก็สิเอาถุง ไปใส่ของเพื่อซื้อกับข้าวนำถ้าบ่กลับมานี่ เดือนนี้ก็ถือว่าบ่ได้เงินเดือนเลยเด้อพี่น้อง ดีนะไปเที่ยวแล้วหลบมาทัน คือว่าอันเอ้ากระเป๋าข่อยหลายๆใบเอาไปเอามาเหลือแค่นี้ แสดงว่าไปอยู่นำแม่พินเดี๋ยวสิได้โทรถามแม่พินอยู่ Jag går ner först för uh, jag ska slänga skräp först. Du kan komma sen. ลืมไปว่าเรายังบ่ได้ใส่เสื้อผ้าถ่ายไปเมื่อกี้ เอาน้ำแช่ไว้เพราะว่ามันหิวน้ำเวลาออกไปข้างนอก ก็เลยว่าค่อยไปก่อน เดี๋ยวค่อยสิไปทิ้งขยะนำเอ้ยเนี่ยอากาศร้อนนะจ๊ะ การส่งเอกสารนะคะ ถ้าเราส่งบ่ทันเดือนนั้นเราสิบ่ได้มือเราบ่มีสิทธิ์ได้เงินเลยเด้ค่ะ ถือว่าคุณสละสิทธิ์ไปเลย แต่อันนี้ของแม่น้อยน่ะคือส่งตามกำหนดตลอดเวลา เขาให้ส่งก่อน อ่า มันมันสิมีช่วงกำหนดในการส่งเนาะ ส่งเอกสารนี่ก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่นะคะแม่น้อยต้องเฮ็ดเอกสารส่งโดยเฮ็ดส่งผ่านคอมนะคะ ของกรมแรงงานแล้วก็ของกรมสวัสดิการ ของกรมสวัสดิการแรงงานอีก ในช่วงที่แม่น้อยเรียนนี่ก็กินเงินเรียนเนาะวันนี้เดือนที่แล้วเนี่ย มันเรียนเสร็จวันที่สองบัดนี้แม่น้อยก็เฮ็ดส่งเหมือนเดิมส่งสองหน่วยงานนี่เหมือนเดิมบาดทีนี้กรมแรงงานเลยว่าแม่น้อยต้องเฮ็ดส่งอ่าหน่วยงานที่จ่ายเงินคนตกงานนำบัดนี้ พอเฮ็ดส่งไปแล้ว พอเฮ็ดส่งไปแล้วก็ปรากฏว่า เขาว่าเอกสารน่ะ มันส่งบ่ครบ เพราะว่ากรมแรงงานว่าแม่น้อยบ่ได้ส่งมาที่นี่พ่อใหญ่ก็เลยโทรกลับไปที่กรมแรงงาน แฟนฉันน่ะส่ง ถ้าแฟนฉันไม่ได้ส่งมันจะมีคำตอบรับมาจากกรมแรงงานได้ไง เพราะเธอส่งอีเมลกลับคืนมาหาฉันมาหาเมียฉันอยู่ว่า เอกสารครบของเดือนนี้ ขอบคุณที่ส่งพ่อใหญ่เลยว่าบัดนี้กรมแรงงานเลยว่าอ๋อเหรอกรมแรงงานก็เลยแจ้งไปหน่วยงาน หน่วยงานจ่ายเงินคนตกงานให้แม่น้อยใหม่ เขาก็เลยได้ส่งเอกสารชุดนี้แหละค่ะ มาให้เรากรอกนะคะ ที่จริงเงินเดือนมันออกแล้วแม่นบ่ล่ะ ถ้าปกติแล้วเนี่ย ตอนนี้คือเงินเดือนมันออกแล้ว แต่อันนี้ของแม่น้อยยังบ่ได้ เขาก็สิส่งตกเบิกให้ทีหลัง อันกระดาษนี้ไปส่งก่อนนะคะ อันนี้ถือว่าเราบ่ได้สละสิทธิ์ อันนี้หมายถึงว่าเราส่งถูกต้อง เพราะเรามีเอกสาร เรามีหลักฐานอีเมล ยืนยันว่าเราได้เฮ็ดตาม ทุกขั้นตอน เออ มันเกิดการผิดพลาดของทางหน่วยงานเอง แต่นี่ก็ต้องรอเงินเดือน เอกสารก็สิส่ง มื้อนี้ส่งไปมื้อนี้เนาะ ก็สิถึงภายในอาทิตย์นี้แหละ เพราะมื้อนี้วันอังคารเนาะ เอกสารก็สิถึง ก็รอเขาส่งตกเบิกมาให้ค่ะ เดือนนี้ก็เท่ากับว่าแม่น้อยได้เงินช้าแหน่ แต่ก็บ่เป็นหยัง เอาในส่วนสำรองออกมาใช้ก่อน ยังไงเราก็ได้คืนอยู่แล้วจั่งซี้นะคะ เนี่ยล่ะค่ะ คันแม่น้อยบ่กลับมา ซวยเลย ซวยเลยคือ ถือว่าเดือนนี้เจ้าบ่ได้เงินเดือนเลยแล้ว เพราะว่าเจ้าคาแต่เที่ยว แล้วบ่ได้มาเบิ่งเอกสารที่เขาส่งมาเนาะ เราบ่ได้กลับมาบ้าน เราก็บ่ได้เห็นเอกสาร เราก็สิบ่ได้เฮ็ดเรื่องส่งแม่นบ่ล่ะ บุญมียังว่า พอดีก็ว่าลมแรง ลมลงแรงหลาย ทั้งลมแรงทั้งฟ้าเมฆหมอก ก็เลยเออ พากันอวยหัวกลับ ที่แรกว่าสิพักต่อ เว้าอีหลีนี่บุญบาปแม่น้อยถือว่าวาสนามีอยู่ พอมีแนวขัดแนวข้องแนวคา ก็มีแนวแก้ไข อันนั้นอันนี้กลับคืนมาไหมพี่น้อง บุญมีวาสนาหลายอยู่ คันเว้าถึงว่าเนาะ ในหลายๆครั้งของชีวิตนี่ เวลาสิมีอันนั้นตกลง อันนี้สิตกลง ก็มีแนวสู้ ยู้แนวสู้ขึ้น ทุกเทื่อเลย ก็ถือว่าหลายเติบอยู่ ดวงแม่น้อยนี่ โอ้ย ให้ได้ว่ากระโดดว่าแม่นดิสโกเทคพี่น้อง เสียววูบวาบอยู่ตลอดเวลา พอสิหันใจแน่ เอาอีกแล้ว พากูโดดลงเหวอีกแล้ว พอโดดลงเหว พอสิปีนขึ้นมาได้แน่ก็กระตุกอีกแล้ว เอาพอบ่กระตุก ตรงไปแน่จักหน่อยกำลังสิขึ้นแน่ เอาอีกแล้ว ดึงกันอีกแล้ว ห่าลางเทื่อนี่ก็ โอ้ย สมบุกสมบัน กูสู้คือทนคักแท้ ลางเทื่อก็ได้เนาะ แต่ว่าช่วงที่มันอยู่ในปัญหานี่พี่น้องเอ้ย มันเมื่อยมันท้ออยู่เดะค่ะ แต่ว่าพอมันผ่านมาได้ก็ โอ้ย ช่วงวะไปเป็นจังหวะจังหวะไป สู้ไปเทื่อละจังหวะจังหวะเนาะ พ่อใหญ่แต่งตัวทันได้แล้วอยู่ มื้อนี้ก็สิไปส่งในห้างตรงไปซื้อกับข้าวนั่นแหละค่ะ เพราะว่าคันไปส่งหม้องอื่นเนี่ย เขาเก็บ เขาเก็บไปแล้วนะคะ เอก อ่า จดหมายนำตู้นะ คันเราไปส่งในห้างนี่ มันจะมีรอบบ่ายสามโมงค่ะ รอบบ่ายสามโมงเขาสิมาเก็บอีกเทื่อหนึ่ง เราก็สิส่งทันจั่งซี้นะ คันเราไปส่งมื้ออื่นมันก็สิตกค้าง มื้ออื่นเขาจั่งสิมาเปิดเอา มื้อนี้ก็สิจักสิไปซื้อกับข้าวฮอดไส เลาสิว่าจั่งใดบ่ทันได้คุยกันอยู่ เดี๋ยวค่อยว่าอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจก็คิดว่าอยากไปเที่ยวอีกอยู่ ก็เบิ่งก่อนเบิ่งอากาศ อาจสิไปอีกจักสองสามมื้อจั่งซี้นะคะ แต่ก็ยังบ่แน่นอนต้องเบิ่งอากาศก่อนนะคะ เพราะว่าอากาศช่วงนี้แปรปรวนมากมาย หลายหลายคนที่จองจองทัวร์จองหยังก็เปลี่ยน เพราะว่าไปก็ลมฝนไปก็บ่ได้เที่ยวจั่งซี้นะ หลายคนก็เปลี่ยน เห็นแฟนคลับมาเขียนอยู่ในคอมเมนต์ก็มีอยู่ค่ะ มันขึ้นอยู่ที่สภาพอากาศ อากาศมันแปรปรวน ขนาดว่าแม่แม่บียังเว้าเลยว่า อั่น บักแบน่ะหน่วยน้อย มันร้อนหลาย บักแบมันหน่วยน้อย ลูกค้าสั่งไปตักบักแบล่ะ เอามาร่อนแล้วมันร่อนยากบัดนี้หน่วยน้อย น้ำเต็มคุบัดนี้ ก็เลยว่า เออ มันก็ธรรมชาติแหละ มันก็ทำใจ ก็เลยว่า ธรรมชาติมันมาจั่งซี้ อีกหน่อยฝนตกมันก็สิสุกพอดีแหละเดือนหน้า โอ๊ย มันสุกมันก็จะวายแล้วยาย มันก็จะตักยากว่าซั้น เอ้า ก็เอา อดสาเอาว่าซั้นดอก เฮ็ดจั่งใดอากาศเราผลิตเองบ่ได้เนาะ มันเป็นไปตามสภาวะ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ คันบ่ไปไสคือบ่ตก บัดนี้มื้อนี้ทั้งลมทั้งครึ้ม เอาเอาลงไปพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกกำลังใจนะคะ สู้ๆจ้า รักนะจุ๊บๆ